ครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเว็บไซต์ในการหาเงินเข้าในส่วนของ True Money Wallet ในส่วนของ PayPal ด้วยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจหรือว่าอยากลองเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับ ให้เพื่อนๆไปกดดาวน์โหลดและทำการสมัครได้เลยนะครับผมสำหรับคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์หรือยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับผม โอเคสำหรับแอปพลิเคชันตัวนี้เป็นแอปพลิเคชันแนวเกมแบบทำภารกิจนะครับกรอกแบบสำรวจอะไรพวกนี้นะครับดาวน์โหลดแอปแล้วทำภารกิจให้สำเร็จก็อะไรประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับสำหรับ เพื่อนๆที่สมัครมาแล้วเข้ามานะครับ มันก็จะเจอหน้านี้นะครับผมนี่นะครับในส่วนของเมนูใบเนี่ยนะครับผมที่มันเป็นรูปใบเนี่ยครับผมก็เราก็กดเข้าไปนะครับ ถ้ามีเสียงอะไรแทรกซ้อนผมก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมนี่ครับก็มีในส่วนของ True Money Wallet นะครับผมใช้จำนวน 5 ล้านใบนะครับ200 บาทใช้จำนวน 10 ล้านใบนะครับ500 บาทใช้จำนวน 25 ล้านใบนะครับส่วน 1,000 บาทใช้จำนวน50 ล้านใบนะครับผมก็ ตีเป็นตอนนี้ผมมีอยู่ 100,000 ใบก็ตีเป็นจำนวน 2 บาทนะครับ เพราะ1 ล้านมีจำนวนเท่ากับ 20 บาทนะครับผมก็ มีอะไรมากมายนะครับ ก็ลองไปหาดูสำหรับในส่วนของเมนูตรงนี้ครับ ก็เป็นเมนูของการ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม นี่นะครับเป็นเมนูของการ โหลดแอปพลิเคชันนี้นะครับผมแล้วก็ทำ ภารกิจให้สำเร็จนะครับ เราก็จะได้รับจำนวน เหรียญใบนั่นนะครับ เป็นจำนวน 33,033 ใบนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากทำในส่วนของตรงนี้ก็มาทำในส่วนของหน้าหลักนี้ก็ได้นะครับผมภารกิจอะไรพวกนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูหนึ่งภารกิจนะครับ ก็คือการติดตามนี่นะครับผมเราก็กดเข้าไปเลยนะครับ ในกิจกรรมนี้นะครับผม เปิดใน Google Chrome นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่เลย นี่นะเพื่อนๆรอสักครู่นะครับ นี่เลยนะครับ เราก็กดนี่ไปได้เลยนะครับผม นี่นะครับ กดไปได้เลยนะครับผม นี่ แล้วก็เราก็กดออกมา นี่นะครับแล้วมันก็จะได้เลยนะครับแค่กดในส่วนตัวนั้นแค่ครั้งเดียวนะครับ เราก็กด รับตรงนี้ได้เลยจำนวนใบ3,000 ใบนะครับผม นี่นะครับใบผมก็เข้ามาแล้วนะครับ เป็นจำนวน 104,045 ใบนะครับผม แล้วก็ลองหาดูกิจกรรมในนี้ในส่วนของอื่นๆดูได้ครับ ผมก็ ลองไปหาดูกันได้นะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นในส่วนของการชวนเพื่อนนะครับ ให้เพื่อนๆก็ส่วนไหนสนใจหรือว่าอยากลองเชิญก็ชวนกันได้นะครับ แล้วแต่นะครับผมก็ นะครับผมคลิปนี้ก็มาแนะนำแอปพลิเคชันหาเงินเข้าในส่วนของ True Money Wallet เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจหรือว่าอยากลองเล่น หรือว่าอยากลอง ยังไงก็ได้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามในส่วนของคลิปนี้ด้วยนะครับผมโอเคครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ